พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่ารอยเท้าสัตว์บกในโลกนี้ รวมได้อยู่ในรอยเท้าช้าง จะใหญ่โตแค่ไหนก็เหยียบลงไปในรอยเท้าช้างได้เพราะช้างมันใหญ่กว่า คุณงามความดีกุศลธรรมทั้งหลาย จักรวมลงอยู่ในความไม่ประมาท ถ้าผู้ใดไม่ประมาทเสียแล้วบุคคลนั้นจักยังประโยชน์ตนให้เกิดขึ้นได้ ถ้าประมาทในตอนหนุ่ม ก็จงตั้งใจใหม่ในตอนที่วัยกลางคน ถ้าวัยกลางคนยังประมาทก็จงถือเอาประโยชน์ ให้ได้ด้วยความไม่ประมาทในวัยสุดท้าย เรียกว่าปัจฉิมวัย เมื่อไม่ประมาทแล้วเราก็จะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้น แต่นี้ประมาทเหลือเกินปีหนึ่งจึงจะถือว่าเป็นปีใหม่ ในทางศาสนานั้นท่านไม่ให้เราหลงไหลถึงขนาดนั้น วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ส่วนวันเดือนปีที่เคลื่อนคล้อยนั้นให้เข้าใจว่าแม้จะใหม่เท่าไหร่อายุก็เก่าไป อัจจยันติอโหรตาชีวิตังอุปรุชติ วันคืนเคลื่อนคล้อยชีวิตก็น้อยเข้าไปทุกที อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว คุณงามความดีเป็นสิ่งที่จะต้องกระทำในวันนี้ เพราะเราไม่สามารถจะรู้ได้ความตายจะมาถึงเราแม้ในวันพรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ไม่มีใครสามารถจะพัดเพียนกับพญามัจจุราชซึ่งมีเสนามากได้ วันนี้เราเห็นหน้ากันอยู่แต่ไม่มีใครรับประกันได้ว่าพรุ่งนี้จะมีชีวิตอยู่หรือไม่ เพราะฉะนั้นการไม่ประมาทนี่มันจะถือเอาประโยชน์ได้ตลอด พระพุทธเจ้าท่านเคยพูดกรรมฐาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกรรมฐานมีอยู่สองชนิด สองชนิดนะ มันมีถึงแปดหมื่นแปดแสนก็ตามแต่รวมแล้วมีอยู่สองอัน หนึ่งสัพพัตถิกะกรรมฐาน กรรมฐานที่ทำได้ตลอดไป ทุกคนไม่ว่านักบวชไม่ว่าชาวบ้านไม่ว่าคนหนุ่มไม่ว่าคนแก่ สอง ปริหานิยกรรมฐาน กรรมฐานที่จะต้องบริหาร อาจจะไม่เหมาะกับชาวบ้านแต่เหมาะกับนักบวชอาจจะเหมาะกับคนหนึ่งไม่เหมาะกับคนหนึ่ง แต่กรรมฐานที่จะต้องทำตลอดเหมาะกับทุกคน ทั้งนักบวชทั้งชาวบ้านทั้งคนแก่ทั้งคนเฒ่าทั้งคนหนุ่มทั้งคนไข้ แม้คนใกล้จะตาย มรณานุสติ กรรมฐาน คือกรรมฐานที่ตั้งจิตระลึกถึงความตายอยู่ตลอด นักบวชก็ตายเป็น คนแก่คนเฒ่าคนหนุ่มคนสาวบางคนตายมาตั้งแต่ในท้อง ดังที่กล่าวว่าเจ้าของบ้านไม่มีลูก ลูกตายมาตั้งแต่ในท้อง ลองคิดดูสิ เจ้าของบ้านจนแก่จนเฒ่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่ยังไม่ตายแต่ลูกตายมาแล้วตั้งแต่ในท้อง ทำไมเราจะต้องไปประมาทปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันนั้นมันไกลเกินไป คิดทุกวัน ก่อนจะหลับจะนอนสอนตนเอง วันนี้เราได้ทำอะไร ทำอะไรบ้างเป็นคุณงามความดีพอจะได้เป็นอุปนิสัยปัจจัย ทำอะไรบ้างเป็นความชั่วเบียดเบียนตนเองผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาใจ ถ้าเห็นความชั่วของตนเอง ก็ตั้งอกตั้งใจใหม่เสียวันหลังวันหน้าจะไม่ทำอีกเราจะกระทำแต่สิ่งที่ดีที่งาม ตื่นมาสวดคาถาดีใส่น้ำกินล้างหน้า พระพุทธเจ้าว่าคาถาดี สั้นติเกมรณังไมหังหินาภาโววินาสติ